หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร จ่าดาวเหนือ ตอน เกมสังหารดั๊กกง ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิมซากัส ตอนที่ 14 เวลาตี 3ตรงเหมือนกันแต่ต่างสถานที่กัน สนามบินทุ่งไหหิน เมืองทุ่งไหหิน และที่นี่คือฐานยิงปืนใหญ่บ้านป่าคา ทั้ง3เป้าหมายตกอยู่ในสถานะเดียวกัน คือถูกข้าศึกเข้าโจมตี เวียดกงจำนวนมากมายวางแนวยาวรอบฐาน เริ่มรุกตั้งแต่ระยะห่าง 500 เมตรจากขอบฐาน หรือ 300 เมตรจากแนวระวังป้องกัน ซึ่งชุดสิงห์1ถึง14 ทำหน้าที่ทหารราบคุ้มกันทหารปืนใหญ่ในฐานยิงตามเวลานอที่หน่วยเหนือกำหนด จรวด RPG ชุดแรกปริมาณนับไม่ถ้วนเริ่มกระหน่ำเข้าใส่ที่ตั้งสิงห์ทั้ง 14 จุดอย่างพร้อมเพรียง บังเกอร์แบบปิดสร้างด้วยไม้สนใหญ่ขนาดตัวคนซ้อนกัน 3 ชั้น ทั้งด้านหน้าและด้านหลังคา สามารถรับแรงอัดระเบิดของหัวปลีมรณะได้อย่างสบาย ช่วยให้คนข้างในไม่ระคายผิวแม้แต่น้อย ชุดแรกนำมาแล้วชุด 2 3 4 ก็ตามมาติดๆปืนกลจานประสานรับต่อประเคนกระสุนเข้าใส่ปริมาณถี่ยิบ แสงสว่างจากส่วนส่องวิถีท้ายหัวกระสุนว่าเป็นทางพุ่งเข้าหาเป้าหมาย วาดซ้ายวาดขวาตามแรงสายลำกล้อง เวียดกงเปิดฉากการยิงอย่างรุนแรง หมายเพื่อกดศัตรูให้มุดหัวอยู่แต่ในหลุม แล้วเร่งพลยิงอากาปืนน้อยลุกประชิด กะเข้าวางตัวณแนว 100 เมตร ให้ได้ในคราวแรก เวียดกงเกือบทำได้สำเร็จถ้าไม่มีปืนกล 93 มิลลิเมตรประจำชุดสิงห์ยิงสวนออกมาจากบังเกอร์ กระสุนขนาด 12.7 มิลลิเมตรหรือครึ่งนิ้วฟุต หัวโตกว่ากระสุนปืนกลจานของเวียดกงสาดซัดเข้าหาจุดที่ปรากฏประกายไฟปากลำกล้อง หรือไม่ก็ท้ายเครื่องยิงของ RPG ค่อนข้างได้ผล แม้ไม่จับเป้าตรงๆ ลงแจ็คพอตแต่ก็เฉียดจนขนหัวร้อนชา เล่นเอา RPG ปืนกลจานหลายกระบอกต้องชะงักการยิงแล้วเร่งเปลี่ยนหาแหล่งกำบังใหม่ RPG หลายจุดถูก M72 ซึ่งใครๆเรียกมันว่าไอ้ลันดักปลาไหลซัดตูมเดียวง่ายท้อง ชุดสิงห์ป้องกันฐานยิงอาศัยความคุ้นเคยภูมิประเทศที่เหนือกว่า เพราะอยู่มานานจึงทำการยิงสกัดแหล่งกำบังได้ทุกจุด ช่องทางทุกช่องที่คาดว่าข้าศึกจะใช้บุกเข้ามาหรือจุดล่อแหลมอื่นๆ ที่ควรระวังเป็นพิเศษ ทั้งระยะและมุมยิงทุกอย่างกำหนดไว้พร้อม แต่ละวันแต่ละวันเอาแต่เฝ้ามองทดสอบเส้นเล็งต่อจุดนั้นๆจนชำนาญ ครั้นถึงเวลาเอาจริงเข้าหลายอย่างจึงไม่พลาด เวียดกงถึงกับงงเป็นไก่ตาแตก เพราะท่ามกลางห่ากระสุนของมัน ฝ่ายตั้งรับในบังเกอร์ยังสามารถยิงสวนออกมายังไม่สะทกสะท้าน ทั้งที่มันเองคิดว่าแม่นอย่างกับจับวางแล้ว เพียงแค่ M72 กับปืนกล 93 ยังไม่ถึงคราวของระเบิดเคลโมซึ่งถี่ยิบห่างกันแค่9ต่อ9 เสริมด้วย M14 กับระเบิดสังหารบุคคล หรือหากเข้าใกล้กว่านี้จนถึงระยะขว้างของระเบิดขว้างสังหาร M26 M67 คงเข้าไม่ติดเห็นที่รอช้าไม่ได้เวียดกงเริ่มสาดอาก้าเข้าเสริมเพื่อเพิ่มอำนาจการยิงของฝ่ายตนด้วยความตั้งใจหมายหยุดการยิงสกัดของชุดสิงห์ให้ได้ เมื่อปรากฏประกายไฟปากลำกล้องเป็นแนวเป็นแถวเรียงรายระยะเคียงระหว่างบุคคล 19 15 9เต็มพลึดเช่นนั้นสิงห์ป้องกันฐานร้องสั่งคอ60จากยอดเนินทำการช่วยยิงทันทีกระสุนส่องสว่างมาก่อนสาดแสงจับพื้นดินช่วยให้การตรวจการดีขึ้นฝ่ายตั้งรับมองเห็นฝ่ายบุกก็เห็นด้วยไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกันแต่ฝ่ายตั้งรับอยู่ในบังเกอร์มีสิ่งกำบังแข็งแรงในขณะที่ฝ่ายบุกแม้สามารถตรวจการภูมิประเทศได้แต่ก็ไม่กล้าขยับตัวเคลื่อนไหวมากนักเพราะขยับตัวทีไรเป็นโดนตอบโต้ทุกครั้ง ทันทีที่กระสุนส่องสว่างระเบิดตัวเองสิงห์ป้องกันฐานรายงานพิกัดข้าศึกให้กระสุนระเบิดตามนัดแรกแล้วต่อด้วยนัด2 3 4 คอ60จำนวน4กระบอกสำหรับป้องกันฐานยิงระยะใกล้โดยเฉพาะซันโวกระสุนออกไปที่ยิบตามสไตล์เศรษฐีสงครามซึ่งติดเชื้อมาจากอเมริกันยิงออกไปไม่ต้องนับว่ากี่นัดเป็นกี่นัดพลเล็งขยับควงสูงควงส่ายปรับมุมยิงด้วยความชำนาญพลยิงย่อนกระสุนย่อนแล้วย่อนอีกย่อนแล้วย่อนอีกย่อนแบบไม่ยั้งจนกระบอกคอร้อนเอามือจับไม่ได้กระนั้นก็หาได้เป็นที่พอใจไม่ กระสุนส่องแสงนัดแรกมอดไปนัดสองตามสร้างความสว่างแก่แนวรบอย่างต่อเนื่อง เวียดกงรู้ชะตากรรมของตัวเองขืนยังอยู่ห่างอย่างนี้มีหวังไม่รอดแน่รับหูรับตากลั้นใจลุกฮือชาร์จหน้าเร็วจีรวดเดียวเข้ามาได้กว่า50เมตรอากา RPG ปืนกลจานสาดนำหน้าใครหน้ามันตรงไหนก็ได้ซัดใส่ไปก่อนสิงห์ป้องกันฐานเห็นตำตาว่าข้าศึกลุกหนักหมายประชิดติดแนวป้องกันด้านนอกปืนกล93สาดสู้ทันทีเป้าหมายเด่นหลาวูบวูบวาบวาบในแสงสว่างถูกกระสุนทั้งสายวาดซ้ายขวาตามสังหารจนดาวดิ้นไปหลาย ยิ่งเห็น RPG ทำการยิงอย่างสเปะสปะจับเป้าไม่แน่นอนพอระแวงกระสุนคอด้วยแล้วโอกาสยิ่งตกเป็นของฝ่ายสิงห์ปืนกล 93 ระยะยิงหวังผลทางพื้นดิน 600 เมตรตามไปรังควานเล่นเอาเศษดินเศษไม้ปลิวว่อน RPG ถึงกับอยู่ไม่ไหวต้องเพ่นฉากหนีไปตามๆกันที่ไปไม่รอดหลบไม่พ้นถูกแจ็คพอตนัดเดียวก็เสร็จไปอีกคน แนวรุกเวียดกงยังไม่มีทีท่าว่าจะหยุดแค่100 เมตรบางส่วนเริ่มล้ำเข้ามาจนชิดแนวกับระเบิดได้แล้วเสียงเคลโม TNT ดังขึ้นทันทีส่งเสียงแข่งกับเสียงคอสนั่นฝุ่นดินฟุ้งปลิวกระจายว่อนกลายเป็นม่านจนแทบมองสรรพสิ่งไม่เห็น นักรบสิงห์ป้องกันฐานอาศัยกลุ่มประกายไฟปากลำกล้องเป็นเครื่องหมายแนวกดสวิตช์ระเบิดอย่างสนุกมือไม่นานเสียง M Store หรือ M14 กับระเบิดบุคคลก็เริ่มทำงานเสียงค่อยกว่าแต่แน่นพิลึกฟังแล้วเสียวสะท้อนไปทั่วร่างคราใดที่มันระเบิดขึ้นเชื่อเถิดว่าแม่ไม่ตายก็ต้องพิการเสียงกัมปนาทกึกก้องดังทั่วบริเวณทั้งอาวุธทั้งระเบิดสร้างความโกลาหลจนพูดกันไม่รู้เรื่องเวียดกงเห็นท่าไม่ดียิ่งบุกก็ยิ่งตายปักหลักรออยู่กับที่ก็ไม่ได้จึงเหลือหนทางเลือกทางสุดท้ายเพียงทางเดียวคือถอนตัว พริบตานั้นภายใต้แสงสว่างเจิดจ้าจากกระสุนส่องสว่างเวียดกงจำนวนนับได้หลายๆสิบตลอดทั้งแนวพากันชาร์จกลับหลังใครมาทางไหนกลับทางนั้น RPG รู้แก้วว่าพวกตัวกำลังจะทำอะไรจัดการซันโวรอบสุดท้ายกระหน่ำเข้าใส่เป้าหมายบังเกอร์ยังเอาเป็นเอาตายปืนกล 93 ไม่ใส่ใจเป้าหมาย RPG แต่กลับเล่นงานได้ที่พวกกำลังซิกแซกหลบตามโคนไม้โขดหินเนินดินแทนบางคนไปได้เร็วเพราะเพียงลำพังตัวเองแต่บางคนมีร่างของเพื่อนหิ้วติดปีกไปด้วยจึงชักช้าผลสุดท้ายต้องถูกปืนกล 93 ปลิดชีวิตตายตามเพื่อนไปจนได้ ปืนกลชุดสิงห์ป้องกันฐานหยุดยิงกระสุนส่องแสงสว่างมอดไปแล้วแต่กระสุนคอระเบิดยังคำรามอยู่เพียงแต่ลดปริมาณลง สรุปผลงานตอนนี้คือเวียดกงเป็นฝ่ายถอนตัวพร้อมกับได้รับการสูญเสียจำนวนหนึ่งซึ่งคาดว่าถึงครึ่งหนึ่งของจำนวนที่มาครั้งแรก นักรบรับจ้างอันประกอบไปด้วยไอ้นบไอ้วิทย์ไอ้พลไอ้เชษและพันตรีคอรินทั้งห้ามีไอ้นบเป็นหัวหน้าตามคำสั่งของจ่าดาวเหนือประจำอยู่กับสิงห์6ด้านทิศตะวันตกของฐานยิงได้โอกาสเหมาะเจาะจึงเริ่มงานของตัวเอง เมเจอร์พร้อมเล็ดลอดออกไปนอกฐานเตรียมแกะรอย VC กลุ่มนี้หรือยังครับพร้อมแล้วคุณติดต่อผบ.ฐานที่นี่ได้เลยโอเคครับจ่าเดี๋ยวชุดของผมจะออกไปข้างนอกตลบหลังไอ้แก้วพวกนี้แล้วจะแกะรอยตามมันไปเลยเอาอย่างแผนการที่ผมเคยพูดให้จ่าฟังนั่นแหละเดี๋ยวนี้เลยละหมู่ครับเดี๋ยวนี้เลยพอดูเหมือนไอ้แก้วยังไม่ได้ถอนตัวไปทีเดียวเลยนี่มันกำลังปรับแนวโจมตีใหม่ผมว่าอีกสักครึ่งชั่วโมงมันคงเริ่มรอบสองนะจ่านะช่างเถอะกี่รอบก็ได้ผมยินดีต้อนรับเสมอว่าแต่หมู่จะให้ผมช่วยอะไรบ้างล่ะยิงคุ้มครองหรือว่ายิงส่องสว่างดีไม่ต้องทั้งสองอย่างนั่นแหละจ่าไม่ต้องเลยนะเพราะอันตรายกับพวกผมนะจ่าแม้จะยิงส่องสว่างนั่นเหรอใช่จ่าสั่งสอยบนฐานไปเลยว่าอย่ายิงเป็นอันขาดคืนยิงกระสุนส่องแสงมีหวังไอ้แก้วมองเห็นพวกผมแน่ผมไม่เข้าใจหมู่กลัวไอ้แก้วมองเห็นแล้วหมู่มองเห็นไอ้แก้วได้ไงเอาเถอะผมมองเห็นก็แล้วกันนะจ่าพวกผมเคยทำมาแล้วจ่าไม่ต้องห่วงเรื่องนี้หรอก จ่าทหารเสือพรานหัวหน้าชุดสิงห์6ไม่รู้ว่านักรบรับจ้างมีอุปกรณ์ช่วยรบพิเศษเพราะไม่มีใครพูดให้ฟังโดยเฉพาะกล้องเล็งกลางคืนกระบอกเก็บเสียงกระสุนนานาชนิดหรือแม้แต่วิทยุมือถือยี่ห้อไอคอมที่เห็นถืออยู่นั้นลงคิดว่ามันคือ M16 รุ่นใหม่เท่านั้นครั้นมาได้ยินว่านักรบรับจ้างสามารถมองเห็นข้าศึกในความมืดได้จ่ายิ่งงงหนักไม่รู้ว่าไอ้นบพูดจริงหรือพูดอำ งั้นตามใจหมู่ก็แล้วกันผมเป็นห่วงแล้วก็อยากช่วยพวกเดียวกันเท่านั้นแหละไม่มีอะไรหรอกตกลงหมู่ให้งดยิงตั้งแต่แนว3 นาฬิกาถึง5 นาฬิกาออกไปให้กว้างเป็นปากกรวยเลยนะครับจ่าระยะจากแนวสิงห์ห่างไปสัก2 กิโลคงพอหรือถ้าไม่ผมอาจจะส่งข่าวให้สอยรู้เองก็ได้ส่งวิทยุยังไงในเมื่อชุดของหมู่ไม่มีวิทยุสักเครื่องหัวหน้าผมรออยู่ด้านนอกนั่นแล้วพอผมแหวกออกไปได้ผมทำภารกิจของผมเสร็จผมจะแจ้งผ่านทางหัวหน้าผมอีกทีตกลงเอาไงเอากันผมเล่นด้วยได้ทั้งนั้น พันตรีคอลลินอเมริกันร่วมรบกับนักรบรับจ้างมานานนับหลายปีคลุกคลีตีมงอยู่ด้วยกันมาตลอดจนรู้เรื่องภาษาไทยค่อนข้างดีจึงเข้าใจตลอดว่าสองคนนั้นพูดจาเรื่องอะไรกันบ้างแต่ที่ไม่ปริปากเอ่ยคำใดออกมาก็เพราะเห็นว่าไอ้นบเป็นคนพูดแล้วทุกอย่างทั้งลับและเปิดเผยขออยู่ในดุลยพินิจของไอ้นบแต่เพียงผู้เดียว เป็นอันว่าจ่าผบ.สิงห์หกยังต้องมืดมนต่อความลับของ CIA ต่อไปทั้งๆที่สิ่งที่เห็นนั้นอยู่ตามตาแท้ๆแกหันไปคว้าเครื่องโทรศัพท์ภายในจัดการหมุนแล้วกรอกเสียงเรียกสอย.เพื่อส่งข่าวตามข้อตกลงอยู่หลายคำกระทั่งรู้เรื่องกันดิบดี นักรบรับจ้างอาศัยจังหวะเวียดกงหยุดยิงแฝงกายไปกับความมืดออกทางด้านหลังบังเกอร์แล้ววกออกทางด้านข้างตามเส้นทางที่หมายตาไว้ก่อนตั้งแต่ยังไม่มีและยังไม่เกิดเหตุการณ์ไม่จำเป็นต้องอาศัยแหล่งกำบังเพราะเชื่อว่าข้าศึกมองไม่เห็นแน่แต่สิ่งที่ต้องระวังเป็นพิเศษก็คือกับระเบิดซึ่งต้องสอบถามกันจนเป็นที่เข้าใจ ไอ้นบเดินนำพันตรีอเมริกันเดินตามแล้วต่อด้วยไอ้วิทย์ไอ้พลส่วนไอ้เชษทำหน้าที่รั้งท้ายทั้งสามเปิดสวิตช์กล้องเล็งกลางคืนแล้วยกขึ้นเล็งส่องเป็นบางคราวกระทั่งเส้นทางหลบออกมาได้พอสมควรคาดว่าน่าจะถึงแนวที่เวียดกงวางตัวครั้งแรกแล้วทั้งห้าหยุดเก็บตัวเงียบทำการสำรวจด้วยกล้องอย่างละเอียดทั้งซ้ายขวาและข้างหน้าจนสุดระยะทำงานของกล้อง เมเจอร์ทางขวา 2 นาฬิกา 200 เมตรเห็นไอ้สามตัวนั้นไหม ไอ้วิทย์เป็นคนตรวจพบกระซิบกระซาบบอกพันตรีคอลลินซึ่งอยู่ข้างหน้าพันตรีอเมริกันส่ายกล้องเล็งไปทางทิศตามที่บอกจึงเห็น ใช่ VC 3คนกำลังรอคนข้างหลังมาสมทบกล้องเล็งทุกอันหันไปสำรวจด้วยเพื่อให้รู้ว่าตำแหน่งแท้จริงของมันอยู่ตรงไหน ทางซ้าย 10 นาฬิกา 250 เมตรนั่นก็ใช่ถัดไปซ้ายแนวเดียวกัน300 เมตรนั่นก็อีก4คนซัดแม่งเลยไหมว่านบเฮ้ยอย่าเพิ่งใจร้อนไอ้วิทย์กูสงสัยว่าไอ้แก้วบาดเจ็บกับซากศพคนตายมันหายไปไหนหมดวะที่เราเห็นนี่มันยังดีๆกันอยู่ทั้งนั้นเลยนี่หว่าเออจริงของมึงว่ะมันเอากลับไปบก.หรือเปล่าไม่บก.กับที่พยาบาลไม่ได้อยู่ด้วยกันหรอกพวกนี้มันต้องแยกกันอยู่ไม่ให้เป็นเป้าใหญ่แล้วก็ไม่ยุ่งยากเวลาถูกโจมตีด้วยแต่กูว่าต้องอยู่อ่ะนบเพราะคนดีๆจะได้คุ้มกันคนเจ็บอย่างน้อยก็พาคนเจ็บหนีแล้ววะไม่ใช่แล้วมึงเข้าใจผิดแล้วไอ้วิทย์มันไม่เอาคนเจ็บมารักษาในพื้นที่ที่มีการรบหรอกมันเอาไปไว้ในพื้นที่ที่ไม่มีการรบเว้ยเพราะที่นั่นน่ะไม่มีการเคลื่อนไหวของฝ่ายเราเข้าไปปราบปรามแล้วก็มีที่รักษามีคนคอยคุ้มกันให้แล้วส่วนไอ้พวกดีๆพวกนี้เป็นหน่วยรบมีหน้าที่รบไม่ใช่มีหน้าที่คุ้มกันรักษาคนเจ็บมึงเข้าใจใหม่ซะสองคนไอ้นบกับไอ้วิทย์ถกเถียงกันถึงเหตุผลและวิธีการของคอมมิวนิสต์เวียดนามเหนือขณะอยู่ในแนวรบไอ้พลอยู่ข้างหลังชักรำคาญเห็นว่าเรื่องที่สองคนเถียงกันนั้นไม่ได้สร้างสรรค์ให้สถานการณ์ตอนนี้ดีขึ้นแม้แต่น้อย โถ่ไอ้เวรเอ้ยมัวแต่สอนแต่สั่งกันอยู่นั่นแหละรีบๆไปมันถึงหลังแนวไอ้แก้วสักทีสิวะมึงยังไม่ได้ส่งข่าวถึงพี่เขาเลยนะมึงไอ้นบ ทันทีที่เอ่ยถึงหัวหน้าทีมทั้ง4คนก็เกิดใจแวบขึ้นมาทันทียกปืนขึ้นประทับบ่าแล้วเล็งในกล้องไปยังด้านหน้าอีกครั้งคราวนี้แต่ละคนสำรวจความเคลื่อนไหวอย่างเอาจริงเอาจังไอ้นบตัดสินใจก่อนเพื่อน กูลุยนำเอง4คนตามกูมาห่างๆนะไม่ฟังเสียงทัดทานหรือความเห็นจากใครอีกทั้งสิ้นไอ้นบในฐานะผู้นำตามคำสั่งมอบหมายลุกขึ้นยืนเต็มร่างสาดกล้องเล็งตรวจตราอีกครั้งแล้วออกเดินเส้นทางข้างหน้าระยะ100 เมตรมั่นใจเต็มที่ว่าไม่มีกับระเบิดของฝ่ายฐานยิงบ้านป่าคาแน่แต่ถ้าเป็นกับระเบิดของเวียดกงที่แอบวางดักไว้ใหม่ๆคงต้องเสี่ยงดวง ไปได้ยังไม่ถึงครึ่งทางของระยะที่ต้องการไอ้นบก็ต้องหยุดคนตามหลังเห็นอาการนั้นในกล้องเล็งจึงส่ายปืนหมุนกล้องเล็งตามไปเวียดกงกลุ่มใหญ่ราว10คนกำลังล้อมวงฟังคำชี้แจงจากหัวหน้าซุ้มเสียงเบาๆได้ยินไม่ถนัดแต่พอรู้ว่านั่นคือเสียงของคนพูด ไอ้นบตัดสินใจเบี่ยงออกซ้ายทิ้งระยะให้ห่างจากเวียดกงกลุ่มนั้นราว59ก้าวขาเดินเงียบกริบส่ายปืนวาดกล้องเล็งสำรวจพื้นที่รอบข้างเห็นว่าเวียดกงในละแวกนั้นตั้งมาชุมนุมกันอยู่ตรงนี้หมดแล้วชักสบายใจ นักล่ารับจ้างทั้ง4คนตามหลังทำแบบเดียวกันโดยไม่มีทีท่าว่าเวียดกงทั้งกลุ่มจะรู้ตัวแต่อย่างใดกระทั่งผ่านพ้นไปได้ถึงด้านหลังแนวของเวียดกง เอาให้ต่อเดียวนบอย่าเพิ่งว่าส่งข่าวถึงพี่ดาวเหนือก่อนดีกว่าเผลอๆอาจไม่ต้องทำอะไรก็ได้โอเคกูเห็นด้วย